วันนี้ทุกคนวันนี้เราได้ขนมมาใหม่ เขาบอกเป็นขนมของน้องแมวขายดีมากเลยค่ะ ร้านเขาแนะนำเลยซื้อซองเล็กมาให้น้ำตาลทดลอง หนูจ๋า หนูมาทดลองกินก่อนไหมลูก น้ำตาลทดลองกินก่อนนะ กินไหมลูก ออกมาออกมาเร็วๆๆออกมาแม่เอาลองให้ลองกิน เอาไหมคะ ตาลเอามาโอ้ดูทำหน้าทำไมทำหน้าดุจังเลย อะ ทำหน้าดุจังเลยแม่ดูนี่หนูกินไหมเนี่ย เอาไหมเดี๋ยวดมดูดมดูดมดูอุ้ยขมูกฟุดฟิตฟุดฟิตแล้ว ฟุดฟิตฟุดฟิตแล้วเอาไหมลูกเอาไหมคะ เอาไหมคะอ่ะดมทำไมดมหนี ดมแล้วหนีทำไมดมแล้วหนีเอากินไหมเนี่ย อันนี้อู้ดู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  นี่เขาบอกขนมแมวนี่นี่ดูสิเนี่ยเอาไหมคะ เอาไหมคะลองค่ะ ลองไหมคะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยดมดมดมเอาลองกินให้แม่หน่อยเขาบอกแมวชอบกินมากเลยอ่ะลูกอ่ะ โอ้ยยัดใส่ปากกับว่ากินจูเอาให้แม่นะหญิง กินให้แม่จักคำเนี่ย โอ้ยนะหาฮือหาเมื่อยบัดนี้คือสิแสบคักแค่นี้เลย โอ้ยมากินให้แม่เนี่ย โอ้ยอย่าหันหลังเลยลูกคือมาแสบคักแสบแน่มากินให้แม่หน่อย น้ำตาล น้ำตาลมาชิมให้แม่หน่อยมีหยังมาแสบลูกเอามากินก่อนมาลองกินก่อนเร็วๆโอ้ยเนาะ อุ้ย